สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะพาแฟนหมัดมวยครับมาดูเลทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สี่มิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีครับถ่ายทอดสดครับทางช่องเจ็ด เอช ดี ครับหมายเลขสามสิบห้านะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก่อนที่จะไปดูเลทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ แอท พี เค สอง สี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ แอท พี เค สอง สี่ นะครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสต์นะครับพบกับนินจาเต่าสจโต้งปลาจีนครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสต์ครับนักชกจากจังหวัดลำพูนนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องเลยนะครับเปิดเกมเชิงไม่สนครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดฟันศอกนะครับกาแลกกาบวกครับอาวุธหนักแหลกทุกลูกนะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับสำหรับแต่ละของทองลำพูนนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นนินจาเต่าสจโต้งปลาจีนครับหรือเจ้านินจาเต่าสิทธิ์เด่นชัยนะครับตอนนี้ก็เป็นมวยฝีมือเลยนะครับอาวุธหลากหลายครับเป็นมวยขวานะครับเตะขวาต่อยขวานะครับวงในปั้มรัดมัดตีนะครับเป็นมวยฝีมือได้เป็นมวยเข่าได้นะครับเปิดเกมได้ตั้งรับได้นะครับเป็นกระดูกมวยดีเลยนะครับสำหรับเจ้านินจาเต่านะครับช่วงหลังนี่ก็จะเดินสายชกตามภูธรนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ประเภทอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่ากันนะครับเลทเปิดขึ้นมาครับอยู่ที่ทางด้านของนินจาเต่าครับเป็นต่อในราคา ห้าสี่ นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นนะครับผมออกชอบไปที่มุมน้ำเงินครับทางด้านของนินจาเต่าสจโต้งปาจีนนะครับมองว่ากระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่านะครับจังหวะฝีมือต้นๆก็ดูดีกว่าด้วยนะครับตั้งรับได้เปิดเกมได้นะครับได้เคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดนะครับสีเสื้อสจโต้งปาจีนด้วยนะครับหน้าเสือบรรยากาศในเวทีนะครับผมมองว่านินจาเต่าจะดูดีกว่านะครับเลทห้าสี่ครับออกชอบไปที่นินจาเต่าสจโต้งปาจีนนะครับจะเอาชนะทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสครับมาแจ้งเกิดที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่นินจาเต่าสจโต้งปลาจีนนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สองของรายการครับเป็นคู่มวยแก้มือล้างตาครับเพชรพนมสสละชีพนะครับพบกับสิงห์ดำยุทธสุราชครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับเพชรพนมสสละชีพนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยซ้ายครับรูปร่างสูงยาวนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอาวุธหลากหลายนะครับเป็นมวยฝีมือดีเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นสิงห์ดำยุทธสุราชครับตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายเช่นกัน นะครับเป็นมวยฝีมือครับประเภทเตะหนักต่อยแรงนะครับหมัดศอกคมครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับสำหรับทางด้านของสิงห์ดำนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ฝีมือกับฝีมือเลยนะครับซ้ายเจอซ้ายนะครับประเภทฝีมืออาวุธหลากหลายจุกจิกนะครับสูงยาวเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เพชรพนมนะครับประเภทฝีมือเตะต่อยรุนแรงนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเนี่ยก็ต้องอยู่ที่สิงห์ดำนะคู่นี้ก็เป็นภาคที่สามนะครับที่ทั้งคู่เจอกันครับสองครั้งก่อนหน้านี้ก็เคยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมานะครับ วันนี้ก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่ากันนะครับเลทเปิดขึ้นมาครับอยู่ที่ทางด้านของเพชรพนมครับเป็นต่อในราคา สิบเอ็ดแปด นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นนะครับผมออกชอบไปที่เพชรพนมสอสละชีพนะผมดูว่าสภาพร่างกายในช่วงหลังเนี่ยจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าได้ชกอยู่สม่ำเสมอนะครับเจ้าสิงห์ดำเนี่ยถือว่าหยุดไปนานครับสภาพร่างกายดูเป็นรองนะครับและไฟล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนี่ดูว่าทางด้านของเพชรพนมนี่ชนะขาดเลยนะครับวันนี้หน้าเสือสอสละชีพครับชกกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับผมดูว่าเพชรพนมครับจะดูดีกว่านะครับ เลทสิบเอ็ดแปดนะครับออกช่อไปที่เพชรพนมสอสละชีพนะครับสภาพร่างกายดีกว่านะครับจะเอาชนะสิงห์ดำยุทธสุราชไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการนะครับออกช่อไปที่เพชรพนมสอสละชีพนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับเป็นจอมโหด วี เค เขาใหญ่นะครับพบกับเฟสเอราวันครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับจอมโหด วี เค เขาใหญ่ครับหรือว่าจอมโหดจอพัทริยานะครับตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือเลยนะครับเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวนนะครับวงในก็มีล็อกลัดมัดตีนะครับฝีมือได้เขาได้นะครับครบเครื่องเลยนะครับได้หนุ่มได้สดนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเฟสเอราวันครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นพี่เลยนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครับตั้งรับจับทางนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเลยนะครับสำหรับทางของเฟสนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอราวันนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็สดบทเก๋านะครับสดนี่ก็ต้องอยู่ที่จอมโหดนะครับประเภทรุ่นพี่เก๋ากระดูกดีนะครับก็ต้องอยู่ที่เฟสนะครับซ้ายกับขวานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเลทเปิดขึ้นมาครับอยู่ที่เสมอจอมโหดนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นนะครับผมออกชอบไปที่จอมโหดจอพัทยาครับหรือว่าจอมโหดวีเคเขาใหญ่อะนะครับคู่นี้นี่ผมอาจจะมองต่างนะผมชอบไปที่ลูกสดออกชอบไปที่สภาพร่างกายนะครับแน่นอนครับต้นๆอึดอัดแน่นอนนะครับแต่ว่าลุ้นไปปลายเลยนะครับมีลูกเติมมีลูกขยันนะครับเบียดไปเบียดมาท้ายๆครับดูว่าสภาพร่างกายนะครับของเจ้าจอมโหดเขาจะสดกว่านะครับวันนี้เปิดเกมแน่นอนนะครับวันนี้ถ้าไปปลายนะครับเจ้าเฟสไม่ยุบไม่แผ่วนะครับก็ให้ทางด้านของเฟสเขากินไปนะครับเลเสมอจอมโหดนะครับออกชอบจอมโหดวิเคเขาใหญ่นะครับสดกว่าครับสภาพร่างกายดีกว่านะครับแต่ท้ายกับวันนี้จะพลิกนะครับเอาชนะเฟสเอราวันไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกชอบไปที่จอมโหดวีเคเขาใหญ่นะครับ มาดูกันที่คู่ที่สี่แล้วครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นการชิงแชมป์ว่างครับในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเก้าล้านสจแดนระยองครับพบกับเพชรก้าอินไฟสไตล์นะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับเก้าล้านสจแดนระยองนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครับรูปร่างสูงยาวนะครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงนะครับหมัดศอกคมครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับในขณะที่เพชรกล้านะครับหรือว่าเจ้าหยกเงินเด่นเพชรสีทองครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับประเภทตั้งรับจับทางนะครับเมื่อก่อนก็เป็นมวยเข่า นะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่ก็พัฒนานะครับมาเป็นมวยฝีมือได้มาเป็นมวยเข่าได้นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยแข็งโป๊กเลยนะครับสำหรับทางด้านของเพชรกล้านะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็สดเจอสดอะนะครับก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่ถูกคู่ถูกเวลาอีกหนึ่งคู่เลยนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างครับในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีด้วยนะครับเลทเปิดขึ้นมาครับอยู่ที่ทางด้านของเก้าล้านนะครับเป็นต่อในราคาสิบเก้านะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของเก้าล้านสจแดนระยองอะนะครับมองว่าจังหวะฝีมือต้นๆนี้จะดูดีกว่านะครับชิงกันออกแลกกันออกนะครับผมดูว่าทางด้านของเก้าล้านนะครับอาวุธเขาจะหลากหลายรวดเร็วกว่านะครับต้นๆดูไวกว่าเลยนะครับถ้าแพ้ก็แพ้เข่าไปปลายอะนะครับคู่นี้ถือว่าคู่ขี้สูสีมากนะครับเพราะว่าทางด้านของเพชรกล้าหรือว่าเจ้ายกเงินเนี่ยกระดูกมวยเขาดีกว่านะครับเบียดไปเบียดมานะครับมองว่าวันนี้ทางด้านของยกเงินนะครับก่อนที่จะเข้าถึงตัวดูว่ายังไม่ใช่งานง่ายนะครับเลทสิบเก้านะครับออกชอบไปที่เก้าล้านสจแดนระยองครับดูว่าจังหวะฝีมือดูจัดกว่านะครับอาวุธคมกว่านะครับวันนี้ครับจะเบียดนะครับเอาชนะเพชรกล้าอินไฟสไตล์ไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่เก้าล้านสจแดนระยองนะครับ และนี่ก็เป็นเลทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่เก้ามิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีครับและสดครับทางช่องเจ็ด เอช ดี ครับหมายเลขสามสิบห้านะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับวันโชคจริงครับคู่มวยนะครับหรือว่าเรทราคาต่อรองอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับยังไงก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ